ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัว ผมล้มตัววิ่งเบิ้นขอดก้นหัวเป็นวงอ้อม คำว่าขวัญนี่ โห ทุกคนก็ตกใจง่ายแล้วเนี่ย เอิ้นจั่งซี้ก็ตื่นก็มี ผู้ลางคนก็ย่างนำทางก็ตื่น หมูตื่นงูก็ตื่นก็มี ผู้ลางคนก็ย่างไปรถล้มพาล้มก็ต้องเอิ้นขวัญนะครับเนาะ ผู้ลางคนก็ตื่นออกทุกข์ก็มี เป็นแต่ละคำว่าขวัญนะครับ คำว่าขวัญ ขวัญนี้มีความหมายที่ยากขนาด ธรรมชาติได้แต่งสร้างมันมีพร้อมแล้วสู่คน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมน้อยจอมหัว ผมรวมตัวเวียนวงขอดก้นหอยเป็นวงอ้อม เกิดทั้งจอมหัวเจ้าควรค่อยจีจน บ่มีโตมีตน แต่ว่าคนทุกชั้นได้หันหน้าไปเพิ่งขวัญ คำปรารภหอบมวลขวัญหากเป็นนามธรรม ขวัญสีดำแดงเขียวหากบ่มีผู้ใดฮู้ ยามที่ไปซุมโซสุขสบายเบิดทุกสิ่ง ขวัญนี้เนื้อนี้กินก็ต่างคนก็ต่างเอิ้น เสียงเว้าก็ต่างกัน ว่าขวัญนี้กับของนั้นบางก็ว่าเนาะขวัญหาย หมู่ตายเอ้ยว่าเสียขวัญต่างกระบวนจาเว้า ซ้อมมาคนเอาเอิ้นบังเอิญตกใจง่าย ว่าขวัญออกต่อค่ายคันดีให้ได้แก่ขวัญ ทุกสิ่งควรสารควรทุกสิ่งใจสมัคร แม้ว่าเฮาเคยฮักเอิ้นว่าควรต้องเบิดเกลี้ยง ผัวเมียนอนเทียมข้างหาสตางค์เลี้ยงลูกควร ยังเอิ้นว่าผัวขวัญเมียขวัญ ลูกก็ควรได้ปากเว้า คนเฮาเอิ้นทั่วแผ่นดิน เทศกาลปากของขวัญแต่ละชิ้นยังเอิ้นว่าน้องของขวัญ เข้าในสวนในนายังเอิ้นขวัญขึ้นมาเล่า อยู่ว่าบ่เสาเฮียงตั้งในความหวังยังเฮามวน ยังเอิ้นว่าเสาขวัญฟังสำนวนแต่เพิ่นสีละขวัญนี้ ได้พึ่งพาท่านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คำว่าขวัญเนาะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสู่ขวัญเอิ้นแม่พระโฆษก แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นว่าสมัยพระเจ้าสกุกุสันโธนะครับเนาะ แต่คนเนี่ย แต่ก่อนพระโคสกเกิดมาแล้วก็ เขาหลายหลาย แต่เพิ่นว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาทอไม้ เอาทอเม็ดบักพร้าวบักตาลว่าซั่น คนกินยากหลาย ก็เลยมีญาแม่หม้ายหนีผัวเจ็ดคน แล้วผัวได้ก็ตายเบิด เพิ่นว่าเครียดหลาย แม่อย่าผ่านกินยากหลาย ก็เลยเอาไม้คาน เทิงไม้ค้อนตีเม็ดข้าวแตกมันมีตีก้อยนะครับเนาะ ข้าวที่เครียดหลาย เลยหนีบินเข้าไปในเขาในภูในเขา กลายเป็นหมากพันธุ์ เป็นโน เป็นมัน เป็นปาง เป็นเมี่ยงอยู่ซุมื้อนี้แหละเนาะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับ เรื่องเดือดร้อนบาดนี้ก็ได้ให้แม่พระโฆษกได้นำเรียกเขาคือในบทที่ดังต่อไปนี้นะครับเนาะ พี่น้องก็ได้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สี มื้อนี้แม่นวันดี เป็นวันเศรษฐีอุมัตตโชค วันชาวโลกชื่นชม วันพระบรมกุกุสันโธลงมาเกิด ลงมาเปิดโลกา พระสัตถาผู้กองแจ้งอรหันต์ มารวมกันอยู่ในโลก จึงเป็นโลกปัตตภี ท่านเศรษฐีปลูกข้าวเอาใส่เหล้าในจาง ยังมีนางนรนาถ ผู้ฉลาดในเมืองคน คือว่าสาวละมนคิ้วกองคิ้วกลมของนางเมน เป็นลูกแทนลงมาอยู่ Bon Papha สี เป็นนารีผุดผาดอยู่ปราสาทสำลัง ไผได้ฟังชมชื่น ดีล้นลืมกว่าคนทั้งหลาย ปานเดือนหงายผิวผ่องคิ้วก็กองงามอ่อน ตาอ่อนซ้อนไม่นาด ผิวพรรณขาดเสียงไพฑูรย์ คนมีบุญลงมาสู่ มีนามอยู่ว่าโพสุ คอขาวจบคิ้วกอง แขนก็กองปานวัตถี สาวเศรษฐีอัดย้อย คิดค่อยๆ อยู่ในใจ ไผสิไปนำเอาข้าว พาพ่อเจ้าโกธาตามไปหาบ่พ้อ จึงให้ลอยดาวนารีไปขอพรจากพระฤาษีอยู่ในถ้ำ ลุกไปกำในผาจึงได้มาเม็ดข้าวจึงได้เป็น จึงได้เว้าตอกตอกกับมีไฟปัญญา ปัญญาล้ำเลิศ คนจึงเกิดมาหลาย คนบ่ตายเพราะมีข้าวจึงได้เป็นพระพุทธเจ้า กูพระพุทธเจ้าถวายบาตรจึงฉลาดคนเฮา ว่ามาเยอะกวนเขาเอ้ย ทั้งข้าวเจ้าและทั้งข้าวเหนียว เจ้าอย่าเหลียวไปทาง อื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส อย่าไปไกลจากถ้ำ เจ้าอย่าได้ว่าคนมายี เจ้าอย่าได้ตีว่าคนมาเหยียบ เจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอน คนอ่อนซ้อนบ่อึดอยาก คนเหลือหลากในโลกา เชิญเจ้ามาอยู่ในเล้า คนกินข้าวโภชนา แม่นมีผลาก็บ่แล้ว แม่นมีแก้วก็บ่เอา คนมาเซาสั่งสอนสอน นอบักโพธินังกินอีหยังบ่ทอข้าว บ่ทอข้าวขาวขาว ใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าว เขาบอกกล่าวกันมา เขาอยู่นาเอาใส่เล้า เขาเอาเจ้ามานอนเฮียน เป็นปีเดียนได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเขา เอาเลี้ยงลูกเป็นทั้งข้าวโปก และข้าวปัดลานเป็นข้าวสารอยู่ในตา เอามามามุงหัวลายซอง หอมห้องห้อง ผู้เฒ่าจึงเอาเจ้าเลี้ยงพระเถรา จึงเอาเจ้ามาทำบุญตักบาตร บ่ได้ขาดพระคาถาคาตา มีปัญญาคนได้กินข้าวคุณของเจ้าเหลือแม่นสุธา เดียทาราสมุทรแม่น้ำ คนทุกกำจึงแข็งแฮง คนมีแฮงกินข้าว เขาบอกของอยู่นอกบ่แม่นของคนเฮา เขาเอาหมูหมาเป็ดไก่ เขาเอาใส่โฮมแจกห้อยดิน สัตว์มากินตามมีตามเกิด แสนประเสริฐ ว่ายิ่งทั้งปวงยังเป็นห่วงเขาเก็บเกี่ยวยามเจ้ายังเป็นเพียงไปเลี้ยงเลี้ยงก็มาเถียงมัดไปบ่แตก บ่ได้แจกไปใสมาใสคือดังใจมุงเฮียนก็ได้ เถียงหลังใหญ่มุงเฮียนเกินหนาอยู่เถียงนา อาศัยบ่ขาดบ่ประมาทคุณโภชนังเอามา วางใส่เล้าเต็มอัง จึงได้นั่งว่าอูอาอูมามุนมา ว่ามาเด้อขวัญเขาเอ้ย ขวัญบ่มานอนนำเขียดอีมัว เจ้าได้นำโอนำหมู่ผู้ทามนางข้าวเจ้าทั้งนางข้าวเหนียวทอด ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเขาเอ้ย ต้นเขียวๆ นั่นข้าวกำ ต้นต่ำๆ นั่นเป็นข้าวดอก นั่นเป็นข้าวฮวง สมสร้าง คำสับวางนั่นแม่นเขามันปูงามปูรูนั่นแม่นเขาใหญ่เขาดำใส หน้าทางเกิดคนงามดำละออง ห่วงคนกองเป็นพวงว่ามาเยอะขวัญเขาเอ้ย เจ้านอนอยู่ทุ่งน้ำหูนอนน้ำปูอีรอเชิญหน่อยนอมาอยู่สาง เชิญคำนางมาอยู่เล่าเจ้าอย่าให้เศร้าเสียสี ว่ามาเยอะขวัญเขาเอ้ย ขวัญเจ้านอนอยู่โตเจ้า เจ้านอนในน้ำในตม ขวัญเจ้าจมอยู่ในขวัญเขา ใหญ่และเขาป่าจริง เจ้าอย่าไปสิงน้ำหมู่ อย่าไปอยู่น้ำป่า มาอย่าอยู่นาแดดฮ้อนให้เจ้าย้อนงู มาวิดปากป่าคอยมาสาไว้มอง เจ้าอยู่ห้องนาทาม ให้เจ้าตามมาอยู่ร่วมกันหมู่นำกันว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เจ้าไปกำดินดำดอกนั่งกำขวัญ เจ้าต้องขึ้นหมู่มากุลาบุญในตามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นกกระจิบเขาสิตอด พวกนกขอดเขาสิคาบบินหนี ถึงเดือนปีจึงออกจาก ข้าเจ้า เจ้ามาหน้าทามเจ้าสีงามกว่าเก่า เอาไว้หน้าเราดงดอน คนอ่อนซ้อนตูนปองปอง เอาไปใส่หน้าห้องดอกหน้าทาม คนก็ตามมาจนเกลี้ยง เองได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ได้กินทานสืบต่อ ได้สร้างต่อศาสนา ให้เจ้ามามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญ มาอยู่ในฉาง มาสู่ทางเราใหญ่เบิ่งข้างไกล ดูแล้วความหลายทางไกลหวายดูลายลายคงนง ตาเฮาแนมเบิ่งดี ผลดีปีหน้าหมอสู่ว่าพำ สู่ขวัญเข้ามาเป็นราคาข้าวเหนียวข้าวเจ้า จึงบอกว่าอุอาโมมามุนมา โภชนาวิจตามังคาตุ สาธุเด้อ พ่อแม่พี่น้องมานั่งอยู่ในห้องพักผ่อนอยู่นี่ คันพระเจ้านอนหลับให้พระเจ้าได้เงินพันเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ คันพวกเจ้าได้เงินพันให้เจ้าได้เงินหมื่น คันเจ้านอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบมือเจ้าได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาเบียด ดีเดียดแต่จังไรหนีไกลดอกห่างเสีย เจ้าไปทางใต้ผู้มาซอยเหลือเจ้าเด้อ เจ้าไปทางเหนือให้ผู้มาซอยสร้าง สองข้างกว้างๆ ให้พวกเจ้าได้เงินแสนเงินล้านมาใส่กระเป๋าเจ้าเด้อ คันพวกเจ้าเฮ็ดไร่ก็ให้เต็มเวลา คันพวกเจ้าเฮ็ดนาให้เจ้าได้มั่งข้าว ปีละ 2-3 วันนาเจ้าคู่สู่ทุ่ง แล้งและท่วมนาเจ้าจะได้มี เล้าข้าวเหนียวให้สูงท่อลำเปล่าเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ เล้าข้าวเต้าให้สูงต่อลำตาล คันจะกินท่านให้ดำมาดูคันหมายไว้ คันพวกเจ้ามีลูกหญิงให้เว้านอนสอนงานเด้อแม่เด้อ คันพวกเจ้ามีลูกชายฟังความ อย่าลืมความพ่อแม่เฒ่าสองเที่ยเจ้า จงเจริญ อุอะอุมาบุญมาเด้อ พี่น้องนะ มื้อนี้ก็ให้พี่อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน อย่าทุกข์อย่ายาก อย่าทุกข์อย่ายากเด้อ มื้อนี้สู่ขวัญก็ได้จบลงแล้วเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมดังมโนนึกเด้อ ลูกใหม่ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณงาม บ่ปันแก้มเด้อแม่เด้อ บ่แก้มน้ำส้มตนโตจะได้ป่วย สุขสบายล้นล้น ยืนมั่นกับบุญปีเพิ่นเด้อ อ้าว ไทย ไทย ไทย
ไทย ไทย ไทย โย โย โย
พอได้บ่
ครับ การสู่ขวัญ